เฮ็ดหยังแม่มื้อนี้ สับไก่โปกๆบ่ปิ้งนำบ่แม่
ออมออมไก่ใส่หวายบ่
เอาไก่ใส่หวาย ใส่น้ำยานางบ่แม่
ไปเลย แกงหวายบ่ใส่น้ำยานางก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
เบิ่งเมนู นี่บ่ตำอันนี้บ่แม่ นี่ครับหวายจักบาทแม่ส่ำนี้
สี่สิบบาท
ใส่น้ำยานางครับแล้วก็ใส่เห็ดบดพร้อม คั่วคือกันบ่แม่ คั่วไก่ใส่หวายครับ แล้วก็ตำมีบักค้ออยู่บ่นี่
เอ้ยอยู่ในถังบ่มาไปหาเอา
ครับตำบักแตง แตงลายใส่บักค้อครับแซ่บมากเมนูนี้เลย ปั้นปั้นไปไหนล่ะข้าวปั้น
มันอยู่มันอยู่
เขาทำต่อ แสบก็มาเด้อมื้อนี้ แสบขี้ดื้อก็มาครับวันนี้เจอข้าวปั้นแน่นอนเลย แม่เฮ็ดเครื่องโตบ่
มันเสียเสียเสีย
สดร้อนร้อนครับมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดต่อสับหวายใส่บัดทีนี้ จักบาทเกาะแม่หวาย
สี่สิบ
สี่สิบ ปอกให้พร้อม
นี่เรื่องของของ
ปอกเองบ่
แล้วก็พอสองคน
ทุบนี่ครับ ตัดแล้วก็ทุบเป๊ะเป๊ะ ขมคักบ่แม่นี่
เลย
หน้าใดมันขมคักหวายนี่
อืมมันต้องเกาละไว้ไง
ส่ำเก่าตลอด
หน้าแรงมันขม
แหน่ คือว่าส่ำเก่าตลอด หน้าแล้งครับมันจั่งขม
หน้าฝนมันบ่ขม
หม้องใดมันขมคักกว่าหมู่
หัวมันนี่
หัวมันเด้อครับ หม้องหัวมันแฮ่งแก่แฮ่งขม บ่เอาหวายน้อยมาใส่ผสมนะแม่
อืม
บ่มีครับ ถ้ามีหวายน้อยใส่แซ่บคัก เอาเลยแก่ก็ได้ได้กินดอก
เฮ้ย ก็จะไปกินได้
เสียดาย เอ้า ถิ้มซ้ำ อิหยัง จวดจวดโลดแหล้วเนาะ สี่สิบบาทครับ หวายแซ่บกว่า
ฤดูนี้มันเป็นฤดูหวายน้อย
ฤดูหวายงามว่าซั้นพ่อว่า ถ้ามีอีหลอกใส่แฮ่งแซ่บคักครับ ใส่อีหลอกนำ
ฤดูหวายน้อยจะไฟไหม้ป่าเป็นสองเป็นสี่ไปฝนตกห้วย
ยุ่งกับยุ่งกัน
หน้าฝนเขา
ยุงญ้องแม่อีกแล้ว
ขึ้นลำแก่แล้วหวายน้อยมันสิยาก
เพราะว่าฤดูหวายน้อยต้องฤดูไฟไหม้ป่าว่าซั้น หน้าแล้ง
ฝนตกใหม่
ฝนตกใหม่
เออฝนตกห้วย
ฝนตกฮวยว่าซั้นเพิ่นว่า ตกฮวยคือตกใหม่ใหม่มัน ตกใส่ป่าใหม่ใหม่
ไฟไหม้ก็คือฝนมันก็แทงยอดขึ้นดอก
ครับผม
ยอดก็ถอนดอกถอนเอาเลย หน้านี้เขาบ่กินดอกหวายโคกหวายน้อย ไปหาเก็บหมากมาตำในตัวนั้น
อืม
ถอนนี่แหละฝนนี่แหละ ปลามันหมดแข็งหมดแล้ว
เตรียมหวายครับแกงหวายมื้อนี้แกงหวายใส่ไก่ ปั้นได้ไปตลาดมาได้อิหยังมากินล่ะแม่ของปั้นน่ะ ฮะ
ผู้ใดซื้อของกินก่อนเลยนี่ซื้อตรงวัดในตู้เย็น
บ่ได้ซื้อให้ปั้นเลยว่าซั้น
มาอุ่น ใส่กับน้ำปลา
มีข้าวเบียร์พร้อมบ่แม่ ลืมเห็นตัวนี้ เอาผมมาเบิ่งก่อนครับ ครับ มีน้ำยานางนิดหน่อยแล้วก็มีข้าวข้าวเหนียวไปเผาไฟแล้วก็มาทุบ ก็สับไก่ลงแล้วแม่ใส่หนังยางลงไปเส้นหนึ่งครับเพิ่มความนัว
อืม
<laughs> อีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ไสล่ะแม่นี่ หวายอยู่ในนี่
ไม่ใช่ปั่นน้ำแต่น้ำลงเลย
บ่
อืม
ลงมานำถุงน้ำยานางว่าซั้นแม่ว่า เดี๋ยวเฮ็ดแล้วปรุงเครื่องให้ถ่ายรูปเด้อแม่อย่าพึ่ง ใส่ปลาแดกชูรสน้ำปลาแค่นี้แหละครับใส่ข้าวคั่วบ่แม่นี่
บ่
บ่ได้ใส่ครับข้าวคั่วบ่ใส่ แต่ก่อนหวายใหญ่นี่บ่มีกินบ่แม่
โอ้ยก็หลายหวายน้อยกินแต่หวายน้อย
มีแต่หวายน้อยครับแต่ก่อนนำป่า
เพราะมันอึดหวายน้อยก็แล้วก็เลยเอาหวายใหญ่มาปลูก เป็นธุรกิจ โอ้โหแต่หวายน้อยมันมีผู้กินเลย
มันขมคัก ซุมื้อนี้ดับแนวเบิดญ้อนเขาเจ้า อั่น บุกเบิกเฮ็ดไร่เบิดครับ
หวายน้อยมันสินัว นัวกว่าหวายอัน
มันนัวกว่าหวายใหญ่ซั้นแม่ว่า อิหยังซั้นนี่แม่ไต่โงมๆอยู่นี่
มันกินดี
จิ้งหรีดสดครับ เอาไปเฮ็ดหยังนี่แม่ ตำป่นเลยบ่
โอ้
บ่ มาคั่ว คือบ่เอาใส่ในนี่แม่แกงหวายนี่
บ่บ้า
เอ้า โรยลงโลดแหล้วเนาะ คือจั่งแกงหน่อไม้นี่แหล้ว แกงหน่อไม้ส้มนี่แหล้ว
มีไก่อยู่
มันไข่บ่
มีไก่อยู่ไปสิไปใส่
โอ้ มีไก่อยู่ แกงโฮะโลดแหล้วเนาะ แกงหลายหลายอย่างรวมกันเลย
มันขิวไปกินดี มันขิว
น้ำยานางใส่ส่ำนี้พอบ่
บ่รู้
ใส่อยู่
แต่เขาไปคั่วกันแล้วใส่ของมันลาดใส่ลงใส่น้ำ
นี่ครับอยู่ในที่มีอยู่
นอนไม่คั่วไก่ทุกคน
โอ้ขัวไก่ซะก่อนที่แรกยังใส่น้ำยานางทีหลัง
แซ่บ
ไปปรุงรสครับบัดทีนี้
จักคือ
มีคมจักเบิดเด้มีคม
โอ้ย
ไก่โดนตีไว้มันเสีย
อืม
จักเบิดบ่เฮ็ด
<laughs>
บ่เป็น
จักเบิดว่าซั่นแม่ว่าแต่บ่เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็น ตำบักพริกใส่ เผ็ดเผ็ดจั่งแซ่บบ่แม่นบ่แม่ แกงหวาย
เดี๋ยวเขาบ่ค่อยตำใส่แกงเฮ็ดลาบต้มส้ม แต่ก่อนเฮ็ดกินแค่สองอย่าง แกงกับอ่อม
อีกใส่อีกเออ
ไก่เฮ็ดได้คือกัน
ใส่ใส่ลูกโดดนำอยู่บ่แม่
เออ
ใส่ลูกโดดนำครับเดี๋ยวเรียกลูกโดดใส่ก่อน
ประมาณสดๆมัน
ครับพริกอ่อนมีถุงพริกอ่อนนะครับเฮ็ดลูกโดด
เดี๋ยวพริกอ่อนๆจังมาเผ็ดปานใดสมัครพริกแก่ให้เบิ่ง เติม มันใส่จะค้ำ
ลงไปว้าว้าเลยเนี่ยหน่วยแก่
เดี๋ยวให้แล้ว
ตำพริกใส่บ่ เสียงขวดครกก็เป็นตาแซ่บแล้วครับ ผมเอาลูกโดดลงไปเพิ่ม ความเผ็ดร้อน บ่ใส่ปลาแดกอันนี้
นี่แล้ว
นี่บ่แซ่บสุดแล้วบ่ปลาแดกปลุกนี่ ปลุกปลาแดกมีแฟนคลับแนะนำเปลี่ยนใหม่แหน่แม่มันดำแล้วนะ บ่แพงดอกเดี๋ยวซื้อมาให้ดอกคันเห็น
ซื้อมาทำแม่
ซื้อมาบ่เห็นใส่
ใส่ลูก
ภาษาบ่นั่นสีมันถลอกแล้วเปลี่ยน
มันดีแล้วเขาจะไปหาเปลี่ยนมันทำความสะอาดให้พอแล้ว
บ่
มันคนด้วย
อืม ผงชูรสลงไปครับบัดทีนี้ น้ำปลาเหยาะ โอ้ยบ่เค็มบ่ล่ะ โอเคครับบัดทีนี้คั่วบ่แม่ เจอกันตอนคั่วครับ ครับไปคั่วครับบัดทีนี้ คั่วเตาถ่านหอมหอมบัดทีนี้ครับ แล้วก็แม่ อันนี้น้ำยานางครับ เตรียมใส่ แล้วก็มีเห็ดบด เห็ดกระด้างนะครับ ถ้ามันอ่อนอยู่เขาเอิ้นเห็ดบด ถ้ามันแก่เอิ้นเห็ดกระด้าง แม่นอยู่บ่แม่ แกงหวายครับมื้อนี้ใส่ไก่ ต้องคั่วก่อนพ่อใหญ่คมว่า คั่วให้ไก่มันสุกก่อน เห็ดบ่ใส่ตอนนี้เลยบ่แม่
มันเด้งามสิปลูก
มันสิปรุง ล้างก่อน ครับเห็ดบด ดอกงามงามอ่อนอยู่บ่ล่ะ บ่ซุบสู่กินอีกแหน่แม่ ซุบใส่บักถั่วนั่นแหม ตำป่นใส่กบใส่บักถั่วแซ่บมากครับ ซุปเห็ดบด ใส่ผักแพรวนำ ตัดขาแก่มันออกแล้วก็ฉีกฉีกไว้ครับ กินง่าย แกงหวายใส่ไก่แล้วก็ใส่เห็ดบดครับ สุดท้ายผักขาอยู่บ่แม่
ไหนวะ
ใส่อยู่ มีอยู่บ่ล่ะ
อืมตัดมา
ตัดผักวะขาให้แม่ก่อน มีดก็สนิมเอาไปกินแล้ว เสียงประทัดโป่งๆครับ ปั่นย้านคัก นะครับผักขาฮอดต้นมันแล้ว ขออนุญาตเก็บผักขาครับที่นี่ละอ่อนๆส่ำนี้ล่ะครับ ขาให้แม่ก่อน ครับคั่วให้มันประมาณส่ำใดแม่
อันนี้แห้ง
สุกมันแห้งบ่
อันนี้แห้ง
แห้งจักหน่อยครับ
มันจะแซ่บ
โอ้ย ใครมาแล้วนั่น โอ้ย ฮอดก๊อกน้ำอีกแล้ว เออ ฮอดก๊อกน้ำก็หยุดอีกแล้ว
ให้มันเล่นอยู่หั่นน่ะลูกมันเล่นอยู่หั่นล่ะ แล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพอบ่เบิ่งเด้ มันไปหายองบักปั่นเด้ ป้องบักปั่นบักปั่นอยู่ในหั่นก็ย่างไปเปิดช่องเบิ่งหน้ามันนี่ดิ ไกลๆโอ้ปีนกัน
ปิ้งเอาหลิวจั่งแซ่บ ซี้นแห้งปิ้งแซ่บ ปล่อยมันแห้งๆครับแม่ว่า
เรียกเราเราอะ
กินเอากินเอาเดี๋ยวรอแล้วก็ พันบักแตงให้ยายก่อนนะ พันบักแตงให้เพิ่นก่อน
ตำบักแตงพ่อมา
อืม แตงลายตำใส่บักค้อ
มาหาหลาดิ
อย่าให้มันไปเบิ่งหมากวนหมาเด้อ
มีผู้อุ้มมาอยู่
บุกเบิ่งเด้มันเผลอคราวเดียวเท่านี้นั่นให้คมนะ เข้าไปฝานข้างในก็ได้ฝานได้
หน้าเฝ้าเด้
เบิดสวยเลยนะ
มันสวบดังพรเรียกออกก็หม่องเด้อ
<laughs> เบิดคมแล้วตอนแต่ว่าเนื้ออ่อนๆบ่เหลือคือเก่าน้ำยานางลงไปครับ ข้าวเบียร์เริ่มติดหม้อแล้ว ข้าวเบียร์แบบกี้นะครับบ่แม่นข้าวสารแช่น้ำตำอันนี้แบบกี้ข้าวเหนียวแล้วก็ทุบ ที่เข้ากันบ่แม่ ครับใส่น้ำยานางลงไปแล้วทีนี้ ใส่ผักอีตู่บ่นี่แม่ ผักอีตู่ผักขาสุดท้าย
อืม
บ่
อืม
ใส่แต่ผักขาก็ได้บ่คันบ่มีผักอีตู่
คือกูก็บ่อึดอุ้ยงง
บ่
ยุงหลาย
ยุงหลายครับ ไปเก็บผักขาของยานครับได้สี่ห้ายอด นี่ถึงเก็บมาดู ตอนนี้เติมน้ำลงไปแล้วครับเดี๋ยวรอเบิ่ง
เขาบอกว่า
รอเดือดครับอาทิตย์นี้
ร้านอยู่นั่นน่ะ กินข้าวแล้วบ่
ตามไปดูนักเลงปั้นครับแสบขี้ดื้อนะครับ ไผมา ไหลมาใส่นี่ โอ้บักแตง
ก็บักแตงละบัดนี้
เออแตงน้อยเว้ย
แตงน้อยละบัดนี้
ไปลวกออกมาไหมที่ขนมนี่ล่ะที่
โอ้ย โอ้ยพี่
นี่มาเอาอันนี้ลูกเอานั่นไว้มา
ตามบักสีดาปั้นให้จัก
พี่
นี่ล่ะเนี่ย
เที่ยง
เอามาแม่ปะมาสิได้
<laughs> ใส่เขาปั้นอยู่ใส่
ที่เฮ็ดเวียกอีหยัง
ปั้นปั้น
ต้องเรียนกันเลยอะ
ปั้นปั้นมานอนอยู่ในอันถ้ำคนเดียวนี่
โอ้ย
พี่ อืมเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไปใกล้เขา
แม่
มากินบักแตงเด้อ
ปั้นอืม
มาลงมาแล้ว
ไม่มีออกมาแล้ว ป้งป้งพูดมิตาสิงเบิ้งมันย่านป้งป้ง ย่านเสียงประทัดครับของปั้น ไป เสียบขี้ลือมาต้องยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก็ยังไม่ยิ้มเสียแฟตไม่หล่ะเนาะตากระสิบอดพอดีเลยเว้ย เออ
เออใช่
เออ
มันสิไปอันย่ายไปนายงตัวแม่วันอาทิตย์นี่ ไอ้วะจะไป
เอายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ยิ้มมือยิ้มอะไรยิ้ม
ยิ้มหวานก่อนเลยนะ
ยิ้มยิ้มใส่กล้องผมเลยล่ะ
<laughs> เจอกันแล้วนะครับ เราจะชกมวยกันนะวันนี้นะอย่าไปหาปั้นไหมล่ะ โอ้ย อีพ่อสิง่ายฉันบ่ เยอะไปทางอำเภอเลยล่ะ
อำเภอนาโยงจ้ะ
ของอุดรอยู่บ่
แม่น
อยู่ฝั่งทางใดนี่
อุดรเรื่องของอัน
อยู่ปุ่นติดเลยหุ่นอยู่
ติดเลยบ่
แม่น
ของอุดรเรื่องของอัน
จักแม่
หนองบัวลำภู
แม่นบ่
ฮะ
ยังยังก็บ่
เออทางพุ่นละ
มันของอุดรเรื่องของหนองบัวลำภูบัวลำภูเป็นจังหวัด
ของของอุดรนี่แหละพ่ออำเภอนาโยง
โอ้ย พอแสบก็สิไปไกลวะแสบก็สิได้ไปอยู่พุ่นเนาะบัดทีนี้ อืม
ไป
แซ่บบ่
เป็นยังไงแซ่บบ่
โอ้ยน่าหยู เบิ่งไอ้ปั้นปะ
เอาป้อน ป้อนให้อนุเบิ่งก่อนนะป้อนจังได
เบิ่งไอ้ปั้น
นี่ล่ะ
พัดลมเด้อน่ะโอ้ยจักฟ้อนจั่งใดจั่งซั้น อืม
มักเตะฟุตบอลให้เอาลูกฟุตบอลเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ
ไปแล้ว ไปแล้ว เออ
จุ๊บจุ๊บนั่นติล่ะ
<laughs>
จุ๊บจุ๊บคุณใส่กล้องคุณ
ครับพอเดือดแล้วเห็ดลงครับที่นี้ เห็ดสุกไวอยู่แม่
อืมปวดขึ้นกระสุกแล้ว
โอ้ยสดร้อนๆครับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆต่วยลงไป สุดยอด ความแซ่บเบิดเท่านั้นครับแกงหวายนี่ อาหารอีสานขั้นเทพอีกเมนูหนึ่งครับ ตับไก่ตอนบักใหญ่เลยพุ่นน่ะพอสับแล้วยายตึง กลืนน้ำลายไปลัดล่ะ เตรียมอีตู่ครับบัดทีนี้ กับผักสะแงะบ่แม่นี่ แม่นผักสะแงะอยู่บ่นี่
ยัง
โอ้ ขี้ร้ายคักแท้
ปืนได้น่ะ
ผักสะแงะผักใส่แกงหน่อไม้นะครับมันเข้ากันบ่กับแกงหวายนี่แม่
เขา
เข้ากันครับแล้วก็มีผักอีตู่ คือบ่มาหั่นใส่ เออ มีดจะมีอีโต้ห้าร้อยล้านปีแล้ว สะแงะครับอีตู่แล้วก็ ผักขาแล้วก็ผักสะแงะครับสามผัก เป็นตาเหี่ยวจักหน่อย หวายสุกแล้วครับแต่ว่าท่าเห็ดสุกครับตอนนี้ ครับใส่ผักลงไปครับที่นี่ขั้นตอนสุดท้าย หอมๆผักที่เตรียมไว้ หอมผักสะแงะ ผักขาผักอีตู่บัดทีนี้จักอันใดสิเก่งกว่ากัน ผักขาก็มาแล้วบัดทีนี้บางอย่างหอมสะแงะก่อนหมู่ อีตู่มาที่สามครับ แสดงว่าผักสะแงะขิวกว่าหมู่ ที่สองคือผักขา ที่สามคือผักอีตู่ครับแมงลักเรานี่เอง แซ่บมากครับ ครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับ แกงหวายใส่ไก่ใส่เห็ดบด หอนๆเลย ใส่ผักสะแงะ ตับกับหัวใจครับ ซิมหวายดีกว่าครับ ซิมหวายกับเห็ดบด รสชาติที่ออกมาแบบใด
ไปหาเบิ่ง
มีเนื้อไก่พร้อม
สารคดีขานั่นขานี่ วันนี้ตูดสาดมัน
หอม ผมพอดีบ่ขมครับครับ มันไก่ นัวปลาแดก แซ่บมากหอมผักสะแงะพร้อม พอดีเลยแม่ แซ่บครับครับ แกงหวายยายตึง สุดยอด ปลาไปเดี๋ยวมันสิบ่ฮ้อน
หาฟ้าหมอผิดทั้งไป
หมังมันขมครับครับหัวมัน นี่เดี๋ยวบ่แม่น โอ้ย
ปิดเฮ็ดไปไฟเฮ็ดไปเฮ็ดไป
ดูดิปิดตำนี้ก็ได้ครับ พุ่งออกครับหน่วยนึงเบิ่งแม่ตำบักแตงครับอาทิตย์นี้ ตำบักแตงใส่บักค้อ ครับ แตงสร้าง โอ้แม่บักแตงจริง สายอีสานเลยบักแตงจริงครับ นี่ครับหน่วยมันว่าแตงไทยแตงไล่นะครับ แล้วผมก็สิปิ้งซี้นแห้งครับปิ้งซี้นงัว
หนัง
นี่ครับมะขอผสมผสมแม่
อืม
ใส่เบิดรวด
เว้ยเรื่องกินเว้ยเรื่องกินไว้บ่เว้ย
ขอครับนี่ปิ้งซี้นแห้งงัวครับ สุดยอดมากเลย ปิ้งให้เบิ่งครับเบิ่งแม่ตำบักแตงอันนี้ก่อนนี่นะครับตำบักแตงสูตรนี่แซ่บมากลองเบิ่ง เราต้องใส่ผงชูรสหลายมันนัว บ่ต้องใส่บักนาวบ่แม่
บ่
มันส้มจากบักค้อแล้วครับบ่ต้องใส่บักนาวเพิ่ม ครับปลาแดก ทีเด็ด แฟนคลับที่เพิ่นนั่นที่ส่งมาเพิ่นว่าสิส่งมาอีกอยู่แม่ตอนมาให้พร้อมรอบนี้ แม่สิตำบักแตงครับมื้อนี้ มักคักยายตึงย้านแต่มันเบิดแพงไว้ บ่ต้องใส่บักเขือเทศบ่แม่ ใส่จั่งซี้เลย
ใส่แต่บักค้อ
เก็บคออย่างเดียวครับแม่ว่า มาเถอะวะ ตากล้องเบิดพลัง เดี๋ยวชิมให้เบิ่งอีกครับแซ่บๆ
ชิมก่อน
ยังได้ไหม เฮ็ดหรอบ่
เอาไปเขาจักหน่อยกัน
เนี่ยว่ามันแล้วแล้ว
แซ่บแล้ว
เติมปลาแดกอีกจั่งแซ่บ
ที่เดียวน้ำปลาแดกเอาไว้พิเศษอันนั้นผสม จะใช้เราไปไว้น้ำพรบ่
หุ่นอยู่ในปูน
บ่
เรา เดี๋ยวเอียงก่อนไอ้แจ๊คคือมาอ้อย
วานเบาเนาะ
ไอ้แจ๊คอ้อยมันก็อยู่ดอกแม่
วานบ่น้ำหมกปั่นบ่น้ำลาตัวอย่าง
คนเอาเลยครับใส่น้ำปลาแดกตักที่ เรียบร้อย แม่จงมาคอไว้อีกหลายหนึงครับบ่ใส่เบิดเว้ย นี่สมโพดบ่
อย่ามันสม
แม่มันส่งบ่แม่
เอาชิมได้แม่ชิมนะ
เดี๋ยวจะสิเฮ็ดอันนั้นอยู่แกใส่อีกสิ
โอ้ยเฉียบ
พี่นางกำลังปิ้งซีนครับ
เอาน้ำมะขอใส่อีกจ้ะ
เดี๋ยวอาวุธกันอาวุธมาซิมก่อน
เอาน้ำมะขอใส่จักหน่อย
ใส่ปลาแดกนัวๆก็แซ่บมันตัว
แม่พ่อระวังก็
อืม
ดูแกเฮ็ดเป็นได้ก่อน
ครับตำบักแตงใส่บักค้อ สูตรนี้แซ่บมากครับกินยามใดนี่
เป็นไง
จับครับเนาะ ครับแบบว่า อร่อยครับ แซ่บมาก แกะบักค้อไปเฮ็ดแจ่วกินพร้อม ครับปิ้งซี้นแห้งไปเบิ่งความงามมันก่อน นี่เนื้องัวครับเนื้อ
นี่แห้งกับตำแกง
แล้วตำบักแตงโอ้ยหอม
จักเอ๊ะจักเอ๊ะผู้ใดปิดไม่หากูนะเหรอ
<laughs> ขังไว้บ่อยู่เด้อ
เราออกมาจะหาปิดปานนั้นออกมาลูกออกมา
เจอกันตอนกินครับแซ่บๆทั้งนั้นเลย